วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมการแข่งขัน Cold Chain นะครับรอบ Champ of the Champ นะครับน้องๆที่มาแข่งในวันนี้นะครับเราได้คัดเลือกมาในระดับตัวแทนภูมิภาคนะครับเนาะทั้ง ห้า ภูมิภาคได้มาทั้งหมด ยี่สิบห้า ทีม มีรอบกลุ่มผู้ท้าชิงอีกจำนวนอีก สิบห้า ทีมนะครับรวมเป็นทั้งหมด สี่สิบ ทีมวันนี้ครับเพื่อเราจะหาสุดยอดนักการจัดการโลจิสติกกันครับ
เป็นกิจกรรมที่ได้ส่งเสริมการคิดการวิเคราะห์การตัดสินใจ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มาก เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาน้องๆนะครับจากทุกวิทยาลัยนะครับก็ได้ตั้งใจบอกให้กำลังใจนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทีมที่ได้รับรางวัลในวันนี้
ตื่นเต้นค่ะลุ้นสุดๆเลยตั้งแต่ราวแรกที่เล่นเลยต้อง
ยินดีกับเพื่อนด้วยที่ได้รางวัลร่วมกันหนูก็เต็มที่มากๆ
ดุเดือดเลยค่ะ เพราะว่ามีแต่เพื่อนๆที่เก่งๆมาซ้อมมาแข่งด้วยกันค่ะ
ดีใจด้วยครับที่ได้รางวัลอยากเชิญชวนมาลองเล่นกันครับมันไม่ใช่เป็นแค่เกมหรือบอร์ดเกมอะไรมันคือเหมือนเป็นสื่อการเรียนการสอนชนิดหนึ่งด้วยครับแล้วก็เอาสามารถเอาปรับใช้กับชีวิตจริงในปัจจุบันได้ด้วยครับผม
สามารถมาแข่งขันด้วยกันได้ค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ
อยากจะเชิญชวนพี่ๆทุกคนหรือว่าเพื่อนๆน้องๆ ปวส วช ทุกคนนะคะ ในสังกัดอาชีวะมาเข้าร่วมกันเยอะๆค่ะ เพราะเป็นเกมที่ดีแล้วก็สนุกมากๆค่ะ